สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์โพสต์ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ครับเพื่อนๆได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอ พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวตรงนี้กันก่อนเลยนะผมประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเขียวๆอย่างเงี้ยกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่แล้วคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มยอดแชร์ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายนะผมอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไว้ในส่วนของลิงก์ได้เลยนะ ไป copy ลิงก์โพสต์ที่เพื่อนๆอยากเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะเป็นโพสต์นี้ผมตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่สี่แชร์นะกดปุ่มแชร์ตรงนี้แล้วผมแล้วก็มีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ กดวางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะแล้วกดส่งได้เลย คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะผมตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะผมด้านขวาสุดนะผมเป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเลยนะ ในส่วนของเมนูบริการก็จะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเราแล้วเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะมันจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า True Money Wallet นะยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะ คืน คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมหากเพื่อนอยากได้ยอดวิว TikTok ฟรีๆก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมสามารถเอาลิงก์คลิปวิดีโอของเพื่อนนะวางไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็รับเอาที่จำนวนตรงนี้ได้เลยนะก็กดรับของขวัญได้เลยนะก็จะได้ในส่วนของยอดวิวฟรีๆได้เลยนะผมของ TikTok เลยนะครับ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้กดส่งตั๋วไปได้เลยนะ หรือว่าเป็นปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดแชร์ที่ผมเพิ่มไปแล้วมันน่าจะเพิ่มมาแล้วนะผมต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ อันนี้อยู่ที่สี่แชร์นะผมเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะ อ่ะยังไม่เพิ่มนะผมอ่ะยังรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้เรานะเพื่อนไม่ต้องตกใจไปนะแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะตัดที่วิดีโอไปตอนที่ยอดแชร์ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจากเมื่อกี้สี่แชร์นะตอนนี้เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่แชร์เลยทีเดียวนะผมถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมก็รอไปถึงอ่าห้านาทีเลยนะผมยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ในส่วนสุดท้ายผมต้องขอฝากเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะ นอกจาก Facebook แล้วผม YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะสามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้งานบริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ